มีอะไรถามไหมล่ะ อ่า
คืออย่างอารมณ์คิดที่หลวงพี่เทศน์ตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย อยากทราบว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ แบบแขนมันไม่มีแรงเราก็จะซักผ้าอย่างเงี้ย เราก็ใช้ขาเตะตะกร้าไปที่เครื่องซักผ้า ก็พอดีกลิ่นมันเหม็นนะคะ เราก็มาคิดว่าโอ้ทำไมร่างกายเรามันสกปรกเหม็นเน่าอะไรเงี้ย ก็ซักผ้าไปแล้ว พอมาอีกครั้งต่อไป ก็ก็ทำอย่างนี้อีกอ่ะ ใจมันก็คิดอีกว่าอ้าวก็ซักไปแล้วไม่ใช่เหรอมันเพิ่งมาถูกเรา แล้วมันก็ยังเหม็นอยู่อีกอ่ะ แล้วก็คิดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะประมาณสัก เดือนกว่าๆมั้งคะ
อืม
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ เตะตะกร้ามาแล้วยังไม่ทันจะได้คิดเลย มันเหมือนแบบ รู้หมด ที่เรายังไม่ได้คิดเลย
อืม
แล้วมันก็แล้วก็สงสัยเป็นอะไร ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
อืม
แต่ตอนหลังนี่ไม่ได้คิดแล้วค่ะ
เออ ลืมคิด ต้องกลับไปเตะตะกร้าอีก ความคิดนั้นจะได้เกิดขึ้นมาอีก อสุภ กรรมฐานเนี่ยมันเป็นกรรมฐานกองสำคัญ มันทำให้เรา เกิดความสลดหดหู่ใจได้ ดีก็เรียกว่ามันละ ในสิ่งที่เราเคยติดเคยสวยเคยงามได้ดี แต่มันจะต้องทำอยู่อย่างนั้น ถ้าเราทำสักพักหนึ่งแล้วเราไม่ทำต่อนะ สิ่งที่จะ มันจะดีมันก็เลยหยุด หยุดลงไปแต่เราทำเรื่อยๆ ทำแบบไม่เลิกอ่ะ ทำทุกวันทำจนกว่าเราจะตายไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างนี้คิดเพื่อให้เรารู้สึกเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่เราคิดเพราะว่านี่คือความจริง สังขารเราน่ารังเกียจสกปรกโสโครกเป็นภาระ ไปแตะต้องอะไรก็เหม็นหมด แตะต้องเสื้อผ้าก็เหม็นแตะต้องผ้าคลุมเตียงก็เหม็นแตะต้องผ้าปลอกหมอนก็เหม็น แตะต้องใครก็เหม็นมึงก็เหม็นมาแตะกูอีก แตะกันไปแตะกันมาอย่างนี้นะเออ ไอ้ความเหม็นความสกปรกมันมีอยู่ทำให้เราได้รู้สึกได้ง่ายๆทีละเล็กนะจ๊ะ ความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามันไม่ทรง มันก็จะทำให้เราหลงได้เพราะว่าความหลงไหลของเราเนี่ยมีมากกว่า อ่าอาที่นั่งเอานะ ความหลงไหลของเรามันเยอะกว่ากับเวลาที่เรามาคิดตามความเป็นจริงที่เราไม่ได้เห็นมันมานาน มันก็ทำให้เราถอดถอนอารมณ์ได้เร็ว เดี๋ยวเราก็พอหยุดปั๊บมันก็หาย มันก็กลับมาอารมณ์เดิม คิดจนกว่าจะตายดี อย่าไปคิดมันเฉพาะนิดๆหน่อยๆคิดมันเลยเจออะไรนิดเจออะไรหน่อยแล้วก็คิด เนี่ยดูได้กินข้าวข้าวก็สะอาดสะอาด แต่ว่ายังไม่ทันเหม็นเลยนะ พอใส่ปากเราเนี่ยเนี่ยเหม็น มันจะมารีบเหม็นขนาดนั้นวะ อย่างเงี้ย คือทุกอย่างเข้าตัวเราเหม็นหมด ไม่ว่าอะไร ขนาดแหวนเพชรยังเหม็นเลย ใช่ไหมล่ะเธอใส่ในเนี้ยใส่ไปเถอะ เธอใส่ไม่นานเธอก็ต้องถอดมาล้างมันเหม็น ไส้คอก็เหม็น อะไรก็เหม็นทุกอย่างที่มาแตะต้องกับตัวเรานะมันเหม็นทั้งหมดเลย แล้วมันเหม็นมันไม่ได้เหม็นเดี๋ยวเดียวมันเหม็นสาง เหม็นสาบ เหม็นสาบเหม็นสาง แล้วถ้า เราจะเอาพวกเครื่องช่วยดับกลิ่นความเหม็น มาโหมใส่ตัวเราทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนว่าวันละยี่สิบลิตรก็ไม่พอ นี่ยังไม่หายเลย นี่ สิ่งที่เรียกว่าอสุภะมันไม่ได้ต้องเกิดจากการที่เรามานั่งจับเพ่งรูปกระดูกเน่าของเน่าของเหม็นว่าเป็นอารมณ์หรอก เอานี่เนี่ยที่มันเห็นจะจากกับความเป็นเราเนี่ยนะนะตัวเราเนี่ยเนื้อหนังมังสาเราเนี่ยนะมันแต่อะไรก็เหม็นหมดสกปรกหมดน้ำพายเรามีภาระ ต้องคอยไปซักคอยไปทำความสะอาดถูใช่ไหมล่ะนี่ก็เป็นภาระของร่างกายที่เราไม่ควรจะต้องมามีกับมัน มันควรจะพอแล้ว ไม่ควรกลับมามีอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเราคิดอย่างนั้นนะมันก็ทำให้เราละร่างกายขันธ์ห้าได้แม้จะเป็นอสุภะอย่างเดียวก็ตามที อย่าง ท่านพยศนะ แล้วก็บริวารเพื่อนๆของท่าน ที่ท่านก็มีใจเมตตาที่คอยทำเอากับซากร่างกายของคนที่คนเขาไม่ได้ไปเผาไปทำลายให้คลายกลิ่นเหม็นนะท่านก็ยังเอาไปจัดการเผาให้ ชำระสะสางให้มันสะอาดสะอ้านหมายความว่าให้มันหมดจากความสกปรกไปเสีย ในการที่ท่านได้เห็นอย่างนี้ท่านก็ทำมานานถึง การเวลาที่มันสะสมมามากๆเข้า มันเป็นทำให้ใจที่เห็นอย่างเนี้ยมันปรงได้อย่างสนิท แล้วไม่ลังเลสงสัย เวลาเอา ไม้ไปทิ่มไปแทงมันก็ไหลเยิ้มออกมาอย่างเงี้ยเวลาฟังพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องอภะเรื่องอสุภกรรมฐานขึ้นมาอสุภนะ เท่านั้นแหละ ท่านก็สามารถเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ได้ไม่ยากเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วโดยไม่สงสัย เนี่ยเราเห็นทุกวันลอง ทุกวันเธอก็เตะตะกร้าทุกวันเตะจนตีนโตอ่ะ แต่กล้าใส่ผ้านะ แหมรำคาญเตะแม่มันเครื่องซักผ้ากูขี้เกียจหิ้ว ไอ้สกปรกกูขี้เกียจจับมึงไอ้เหม็นไอ้เน่านี่ต้นคือมันทำไปเถอะ อย่ามองว่าเป็นของเล็กน้อยนะ ขนาด ท่านปิณโฑภารชวาชา ในอดีตชาติก่อนที่ท่านเป็นกษัตริย์ เนี่ยท่านก็ออกอยู่รอบ พระราชวังนะ อย่างเงี้ย ไอ้ร้อนๆมากๆท่านก็เอาผ้าขาวมาเช็ดหน้าเช็ดตาเนี่ยเช็ดไปเช็ดมามันเหื่อมันก็ดำมันคล้ำสกปรกใช่ไหมบอกใช่ไหมโอ้โหร่างกายเราสกปรกขนาดนี้เลยเลยแค่นี้เองนะ มันมันเป็นการเห็นโดยไม่มีวิจิกิจฉา มันอยู่ตรงนี้ เธอจะเห็นซ้ำเห็นซ่ายังไงถ้ามีวิจิกิจฉาอยู่มันก็เป็นการเห็นที่ยังไม่ถึงอารมณ์ ถ้าเธอเห็นจนถึงอารมณ์มันจะไม่เกิดวิจิกิจฉาเลยคือมันเชื่อเลย เชื่อปั๊บมันก็ไม่มีคิดอะไรอีกไม่มานั่งพิจารณาอะไรต่อไปโอ้มันสกปรกคือสกปรกจริงๆแล้วมันใช่อย่างนี้จริงๆเราก็รู้สึกเกลียดมันจริงๆแค่นี้ ให้มีอารมณ์อย่างนี้ตั้งเอาไว้ ไม่ต้องนานนักก็ได้แต่ให้อารมณ์แท้ๆที่มันเกิดจากการกระทบแล้วมันเกิดความรู้สึกจริงขึ้นมานะไม่ใช่เรามานั่งหลับตาแล้วก็นึกถึงภาพซากศพนึกถึงกระดูกนึกถึงไอ้นั่นพิจารณาอสุภะไอ้อย่างนี้มันไม่เห็นจริง มันเห็นของปลอมคือเราต้องจินตนาการ สิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อให้ใจของเราน้อมใจเข้าหา แต่นี่มันแตะต้องเห็นเองเลยเจอเองเลยใช่ไหมล่ะมันกระทบเรารู้สึกเองเราไม่ไหวว่าสกปรกว่าอย่างนี้ ไอ้ความน่าสะพรึง น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้แหละเออ
ถวายดวงแก้วเป็นกัณฑ์เทศน์เจ็ดดวงเจ้าค่ะ
อ่าสาธุโมทนานะจ๊ะ เห็นอย่างเนี้ย เราเห็นจนจิตมันมันมันรู้สึกได้โดยไม่ต้องไม่ใครมาพูดว่าเอ้ยร่างกายมันสกปรกมึงต้องไม่บอกกูหรอก มึงไม่ต้องมาบอกให้กูเห็นหรอก กูเห็นจนสะอิดสะเอียนแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ในเวลาท่านมาพบพระพุทธเจ้าอีกคราวหนึ่ง หลังจากเกิดเวียนว่ายตายเกิดมานานนะ ท่านก็ได้ กรรมฐานจากที่พระองค์ทรงให้เอาผ้าไปกลึง กลึงมากลึงไปแล้วก็ภาวนาไปนะทำไปทำมานั่งไปมันร้อนใช่ไหมล่ะเหือออกเนี่ยผ้ามันก็ขาวจากกาวผ้าขาวๆเป็นผ้าดำคล้ำสกปรกก็พิจารณานะจนเป็นพระอรหันต์ อย่างเดียวก็เป็นอรหันต์ได้ คืออย่างใดอย่างหนึ่งที่มันสะดุดใจเราแล้วเราไม่ลังเลสงสัยกับสิ่งที่เป็นความเป็นจริงเอาอันนั้นนะอันเดียว ไม่ต้องเยอะ อืม กลับไปเตะอีกนะ มีใครถามอะไรไหมล่ะ
คือเวลาที่ส่องกระจกอะค่ะหลวงพ่อ เวลาที่เราเห็นตัวเองในกระจก เรารู้สึกว่าเป็นศพ เวลาที่นุ่งห่มเสื้อผ้าไม่ว่าปานีตหรือว่าอย่างหยาบก็ตาม ก็รู้สึกว่าเป็นผ้าห่อศพ ความรู้สึกอย่างนี้จะเกิดทุกๆครั้งอะค่ะหลวงพ่อ
แล้วไงต่อแล้วก็ดับไป ดับไปแล้วก็ไม่คิดอะไรกูก็สวยเหมือนเดิม อันนี้พอหรอก เราคิดแค่นี้มันไม่ใช่ว่า มันจบ มันคิดแค่ระงับความรู้สึก ไปติดในความสวยความงามประเดี๋ยวประดาว มันยังไม่จบ จบมันต้องมีความเบื่อหน่าย มันต้องเกิดนิพพิทาญาณเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็เกิดการคิดจะหนีสิ่งที่เราเบื่อหน่าย คือหนีความสกปรก หนีสิ่งที่ทำให้เราสกปรกเราต้องหนีมันไปให้พ้น เราจะพ้นมันได้ยังไงในเมื่อจิตมันยังอยู่กับมัน เราจะฆ่ามันให้ตายมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำแบบนั้นแต่ทรงสอนให้เรานั้น ให้หนีมันด้วยความเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเราเราไม่มีอะไรในมันมันไม่มีอะไรในเรานั่นแหละเราหนีออกจากมัน นั้นมันสกปรกก็เรื่องของมันก็ไม่ใช่เรามันจะสกปรกก็เรื่องของมัน แต่เราไม่เห็นมันสะอาดเลยเห็นมันสกปรกนี่แหละ แต่ก็เป็นเรื่องที่มันเป็นตัวมันแหละสกปรก แต่ถามว่าเราพึงพอใจยินดีปรารถนามันไม่ปรารถนาเพราะเราเราไม่คิดยินดีพอใจเราไม่เห็นความสะดุ้งสนใจที่มันจะเป็นอะไรต่อไปต่อให้เน่ากว่านี้เราก็ไม่แปลกใจอะไร แต่มันถึงขั้นที่เละเฟะขนาดนี้เราก็ไม่รู้สึกอะไรกับมัน เรื่องของมึงตัวมึงไม่ใช่ตัวกูกูไม่ใช่มึงมึงไม่มีมึงไม่ได้มีส่วนอะไรกับกูกูไม่ได้เน่าแบบมึง มึงไม่ได้ทำให้กูเน่า มึงเน่ามึงเอง เออ กูก็เป็นกูมึงก็เป็นมึง มันต้องลงอย่างนี้ลูก กรรมฐานถ้าเราทำอะไรไม่ว่าจะพิจารณาไปตามจริตนิสัยกองไหน มันไม่ควรจะหยุดแค่แค่นั้น หยุดแค่นั้นมันไม่ได้ทำให้ใจของเรามันเปลี่ยนสภาพ เพราะว่าเราก็เหมือนแค่เราอยากผลักไสในสิ่งที่ เราเคยหลง และเราก็มานั่งเอาสิ่งนี้มาทำให้มันเกิดความไม่หลง พอรู้สึกว่ามันไม่หลงเราคิดว่าเราดีมันยังไม่ดี คนที่เขาดีก็หมายความว่าเขาไม่สนใจมันต่างหากล่ะ สักแต่ว่ามันจะเป็นก็เป็นไปตามมันแต่จะให้ไปหลงพึงพอใจหลงไปยินดีมันไม่ใช่แล้ว มันไม่มีใจเป็นหลงแล้วก็ปล่อยยังไงก็เอาสกปรกก็สกปรกมันเน่าก็เน่าเหม็นก็เหม็นเกลียดก็เกลียดจะให้เราไม่เกลียดยังไง อย่าให้คิดกันแล้วกันคิดเมื่อไหร่ก็จะอาเจียนเมื่อนั้น ถ้าไม่คิดก็หมายความว่าเราไม่ใส่ใจมันไง ไม่สนใจมันไม่สกปรกก็สกปรกไปเรื่องของมึง อย่างนี้เราก็ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่สกปรกถูกไหมล่ะ แต่อย่าให้คิดนะ ถ้าคิดปั๊บไปปุ๊บมันจะอ้วกอาเจียนเพราะเราเห็นอยู่แล้วมันไม่มีอะไรสวยมีแต่ขี้มีแต่เน่ามีแต่ของเหม็น มันมีแต่ของกินมันไม่สามารถที่จะ อยากจะไปแตะไปต้องสัมผัสได้อีกเลยมันขยักขยงมากเลย คืออย่าคิดกันแล้วคิดเดี๋ยวมันลมมันขึ้น ข้างในมันจะขึ้นมันจะอาเจียนอ้วกเอาสิ อาการของจิตเรามันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยว่าละนั่นหมายว่าเราเห็นจนเกิดอาการแล้ว ดูมันเห็นมันดูมันเห็นมันเข้าใจมันจนเกิดอาการสะอิดสะเอียนจนอยากจะอ้วกแตกออกมาทุกครั้งที่รู้สึกเห็นมันเจอมันอันนั้นคือว่าเราทำอสุภกรรมฐานขึ้นแล้วนะ ขึ้นเป็นอารมณ์แล้ว ก็เรียกว่าเห็นปั๊บกลิ่นมันลอยมาเห็นปั๊บมันมันขยักขยงสะอิดสะเอียนไม่อยากเข้าไปจับไปแตะไปต้องอะไรเลยอันนี้เรียกว่าเราทำอสุภกรรมฐานขึ้นแต่แค่เนี้ยมันไม่ได้หยุดใจเราได้เป็นสุขนี่ มันเป็นเพียงแค่เรารู้จักหน้ามันแล้วแต่เราเบื่อมันแล้วแต่เรายังไม่ยอม ยอมที่จะปฏิเสธให้มันอยู่ไปส่วนของมัน เราอยู่ส่วนของเรานะเรายังคิดว่ามันเป็นเรา เพียงแต่เรารังเกียจในที่เรามันสกปรกรังเกียจเขาที่สกปรกแต่จริงๆไอ้ที่เราเรารังเกียจเขารังเกียจตัวเราไม่ใช่ทั้งตัวเขา แล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งตัวเรา มันถึงจะถอดถอน เรื่องของกามราคะออกมาได้ กามราคะไม่ได้หยุดเพียงแค่เห็นอสุภะนะ กามราคะมันต้องหยุดตรงที่เห็นว่าร่างกายนั้นไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเราไม่มันไม่มีในเขาแล้วมันก็ไม่มีในเราด้วย มันถึงจะหยุดการละอสุภะได้ขาด แม้นปฏิฆะก็เป็นทำนองเดียวกัน ในอารมณ์พระอนาคามีที่ผู้ปฏิบัติ อย่างผู้ที่ไม่ครองเรือนแล้วเนี่ยคือใจเนี่ยไม่ฝักใฝ่ในการอยู่ครองเรือนแล้วนะ ความรังเกียจในอารมณ์สองอารมณ์เนี่ยมันมีสม่ำเสมอต้นเสมอปลายหมายความว่าจิตมันทั้งวันน่ะมันไม่มีความคิดอื่นแล้ว มาเห็นปั๊บก็ขยักขยงเห็นปั๊บมันก็อยากยุ่งพอไม่อยากยุ่งปุ๊บก็หลบเข้าสมาธิไม่อยากยุ่งมันก็ไม่อยากคิดอีกไม่อยากคิดอีกมันเข้าสมาธิ จิตก็อยู่ใน เขาเรียกว่ามีกำลังจิตเข้มข้นตั้งมั่นอยู่เป็นอารมณ์ตลอดไม่ยอมถอดถอนวางอารมณ์ใจเป็นอื่นนะแต่นั่นก็ยังไม่เป็นพระอนาคามี เพราะมันยังไม่ถึงการละในสังโยชน์ ไอ้นั่นมันการละในเรื่องของกำลังกรรมฐาน ที่เรียกว่าละนิวรณ์เฉยๆ ถ้าละสังโยชน์เธอต้องไปพิจารณาเรื่องสักกายทิฏฐิ ถึงจะเข้าความเป็นพระอริยะพระอริยะไม่พิจารณาสักกายทิฏฐิไม่มีทางเป็นพระอริยะ ถ้าไม่ละสังโยชน์ทั้งสิบอย่างนี้นะไม่มีเกณฑ์เลยที่เข้าเป็นพระอริยะเธอจะละปฏิฆะเธอจะละกามราคะแต่เธอไม่ละสักกายทิฏฐิ จะได้ชื่อว่าเธอเป็นพระอริยะตรงไหน เธอมาแต่ละฉันไม่ชอบใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสฉันไม่สนใจในในอารมณ์ที่จะเกลียดโกรธใครฉันให้อภัยทานได้ ฉันไม่รู้สึกเกลียดใครเลยโกรธใครเลยฉันทรงอยู่ในอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติเธอเป็นพระอนาคามีได้แล้วหรือไม่ได้หรอก ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เพราะเธอไม่ได้พิจารณาสักกายทิฏฐิ นั้นคนที่เขาพิจารณาในเรื่องความรังเกียจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสได้จนเกิดอาการขยักขยงนะ ปั๊บก็อยากขยงเลย แล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะชอบพึงพอใจในการกระทบกระทั่งกับใครนะเพราะไม่อยากกระทบกระทั่งกับใคร ไม่อยากเจออารมณ์แบบนี้มันเบื่อมันขี้เกียจมันไม่ชอบ พูดง่ายๆว่ามันไม่ชอบอารมณ์ที่แสดงความปฏิฆะออกมามันไม่ชอบ มันไม่ชอบมันก็ไม่อยากจะมีสิ่งนี้แต่ไอ้สิ่งที่มันเกิดจาก เขาก็ดีเกิดจากเราก็ดีในปฏิฆะมันไม่ได้เกิดเพราะว่าจิตมันเป็นผู้ที่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะตัวเองไม่ชอบจะจะให้มันเกิดขึ้นมาทำไม นั้นตัวที่มันเกิดแสดงว่ามันไม่ใช่ตัวจิตมันเป็นตัวมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของจิตก็คือกาย เมื่อกายเป็นต้นเหตุของปฏิฆะกายเป็นกายเป็นต้นเหตุของกามราคะแต่กายนี้เป็นเราหรือเปล่า เป็นของเราไหม มันมีในเราหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องอะไรตรงไหนเราเกี่ยวข้องอะไรมาตรงไหนไหม พระอนาคามีหรือผู้ที่ฝึกเพื่อการเป็นพระอนาคามีต้องเห็นสังโยชน์ข้อนี้จนกระจ่าง มันจึงจะรู้สึกว่าความ เกลียดสังขารร่างกายเนี่ยมันอยู่ในสภาพอัตภาพที่เรียกว่าทนอยู่ไปอย่างนั้น แต่ก็ไม่มีความรู้สึกพอใจยินดีพอใจยินดีกับมันนะแต่ก็อยู่ไปกูรู้มึงสกปรก ใส่ไปก็เหม็น ไม่ปฏิเสธแล้วไม่มีเรื่องมานั่งคิดพิจารณาอีกทำไมเพราะว่ามันไม่มีเรื่องสงสัย ถ้าเรายังพิจารณาอีกก็ยังไม่ใช่ แต่ว่าเรายังไม่เชื่อ ถูกไหมล่ะ คนที่ยังต้องคิดไม่ยังไม่เชื่อจริงคนที่เขาไม่ต้องคิดแล้ว แต่เขาหมดความพอใจยินดีแล้วต่างหากแหละแสดงว่าเขาเข้าใจอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาไม่พึงพอใจไม่ยินดีที่มันสกปรกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวกูเว้ย ไม่ใช่ของกูนี่หว่า อ่า ใจเบาไหมล่ะ เอามันก็เบาสิ มันไม่แบกอะไรนี่ไม่แบกความน่ารังเกียจในใจไม่แบกนิพพิทายานให้เบื่อหน่ายในใจคือขึ้นมาแล้วนะ แต่การทรงอยู่ในอารมณ์อย่างงานละสังโยชน์ ที่เรียกว่าสกายทิฏฐิอย่างเนี้ยดูเหมือนขาดแต่มันไม่ขาดเพราะมันยังไม่ใช่พระอรหันต์ มันยังละมานะไม่ได้ละอุจจจักกุกุจจะอารมณ์ฟุ้งในกุศลความดีไม่ได้หรือเรื่องดีๆไม่ได้วันเรื่องถูกเรื่องผิดเนี่ยมันยังมันยังอยู่ในใจตลอดมันยังละอวิชชาไม่ได้ยังละความติดในรูปละรูรูปลักษณ์เอ่อเขาเรียกว่ารูปฌานอรูปฌานมันยังถอดถอนความพอใจตรงนี้ไม่ออกมันยังถือว่ามันเป็นกำลังสำคัญ ต่อการเลี้ยงให้จิตของท่านน่ะอยู่เป็นสุขได้ มันก็เลยการเห็นในสังโยชน์เรียกสกายทิฏฐิมันก็เห็นชัดก็จริงแต่มาเห็นเฉพาะช่วงเวลาที่สมาธิจิต มันแน่วแน่ แล้วมันก็ดับอะไรดับความรู้สึกกังวลต่อรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสได้หรือตัดความรู้สึกที่จะผูกกับอารมณ์ไม่พอใจได้ทันที ก็ดับขาดหายไปเพราะอะไรอ้าวไม่ใช่กูไม่ใช่ของกูชัดมากอ้าวมันชัดปุ๊บครั้งนี้ก็จบ ไม่มีอะไร เป็นอย่าง นั้นเวลาผู้ปฏิบัติ ที่เขาละได้ตั้งแต่ต้นแต่ไม่ผ่านแม้กระทั่งความเป็นพระโสดาบันไม่ผ่านพระสกิทาคามีไม่ผ่านแม้อนาคามีแต่ไปเป็นอรหันต์เลย ก็แค่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราชัดเจนมันจนไม่มีอะไรสงสัยเรื่องอื่นเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายแล้ว คิดหรือไม่คิดก็ไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายแกจะเคยคิดว่ามันสวยไม่สวยก็ไม่เคยไม่จำเป็นจะต้องมาคิดอีกแล้วมันไม่ใช่กูของกูก็จบมาแล้วก็จบแล้ว มันอยู่ตรงนี้มา ตรงนี้นะปฏิบัติถ้าเธอทำกรรมฐานเธออย่าทิ้งอารมณ์สักสกายทิฏฐินะ ต้องไปให้มันถึง ไปด้วยกันไปให้มันจบไปเลยถึงเราจะยังไม่ขาดเด็ดเป็นสมุจเฉทแต่เราก็ต้องคิดให้ครบตลอดสาย มันถึงจะได้ผลในการเจริญพระกรรมฐาน เขาถามอะไรมา
สว่างเป็นไง นั่งแล้วมันไม่มืดมันแจ่ม
ก็ไม่เป็นยังไงก็แจ่มนะโยม อืม
แล้วมันคล้ายๆมีหิ่งห้อยอยู่ในตา
อ๋อ เหรอเป็นหิ่งห้อยเหรอมีชีวิตไม่บินได้ไหมโยม ไม่เป็นไรแล้วอันนั้นมันเป็นเรื่องของนิมิต มันเป็นนิมิตอารมณ์กรรมฐานน่ะ มันเป็นได้ทุกคนแต่มันไม่ทรงตัวหรอกไม่ใช่ของดีนะโยมนะ เอออย่าไปสนใจมันนะแต่ไปติดกับมันแล้วมันก็อยู่แค่นั้นแหละ สนใจนี่เถอะอริยสัจเถอะสนใจทุกข์ของเราเถอะ ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องสนใจมันเรามันเกิดได้เพราะเป็นเรื่องนิมิตของอนาปาเวลาเรามีสมาธิสงบหน่อยนึงสักพักหนึ่งในระยะที่เราจิตเริ่มนิ่งดีนะเดี๋ยวมันจะมีสิ่งนี้ปรากฏแสงสว่างบ้างมีนิมิตบ้างเห็นโน่นเห็นนี่บ้างมีแสงสว่างเกิดในตรงในตาเราบ้างอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีอะไรที่มันพิเศษนะโยมนะ เอ้ยมันก็เก่งเว้ยวัฒนาลูกนะ เอ้ย เรียนสีเก่งๆทุกคนนะลุงให้ลุงเอ้ย วัฒนาทุกๆคนนะสมปรารถนานะจ๊ะ
หลวงพี่ครับ แล้วจะเอามรณานุสติมาคู่กับอายอายคตาได้ไหมครับ มันทำยังไง
ก็ว่าเองรักษาศีลห้าครบก่อนดีกว่ามั้ง ศีลห้าครบยังอ่ะ นะ ครบอยู่กับพระ ครบที่พระและครบที่เอง ครบคือท่องครบ ครบก็คือรู้ครบ หรือครบอะไรวะ อ่ามาแล้วจ้ะ